เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ย มันไม่มีแต่ไดโนเสาร์อะ อ่ะ มีแต่ไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหน ทำไมมีแต่ไดโนเสาร์ ว้า ว้าเฮ้ย นี่ก็ไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ ไข่ไดโนเสาร์ เจอไข่ไดโนเสาร์อะ เอาปะขอได้ปะ เร็ว เจอไข่ไดโนเสาร์แล้ว เดี๋ยวเราเอากลับไปรีวิวที่บ้านนะ ไม่ได้เอาไปนะ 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 ไม่ได้เอาไป
และนี่ก็คือไข่ไดโนเสาร์เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแต่ก่อนอื่นใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมารีวิวกันเลยก็จะมีสีเขียวนะและก็สีส้มถ้าให้เลือกแค่สีเดียวเพื่อนๆชอบสีไหนมาดูสีเขียวก่อนเลยนะเพื่อนๆนี่มีใครรู้จักชื่อตัวนี้บ้าง เขามีที่เปิดตรงนี้นะว้าว ทอดอเอาเลยนะ ว้าว น่าจะลูกอมนะนี่จ้าไดโนเสาร์พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะพี่ไม่ค่อยรู้ชื่อไดโนเสาร์นะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้และได้เป็นลูกข่างเลยนี่ได้เป็นลูกข่างนะส่วนอันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะเป็นลูกอมวิตามินซีรูปหัวใจนะ อืมมีความเปรี้ยวนิดๆนี่คือไข่สีเขียวนะที่ได้มามาดูสีส้มกันบ้างนี่คือสีส้มนะพันธุ์อะไรเนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลด้วย อ่ามาดูกันเลยว่าข้างในจะได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไรได้ตัวนี้ อุ้ยคล้ายๆกันไหมแต่คนละพันนะอันนี้มีจะงอย <laughs> เขาเรียกอะไร อันนี้ไม่มีเออและสองตัวก็ได้ครองรักกัน ส่วนขนมพี่ว่าน่าจะได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่ได้ลูกข่าง ได้นี่จ้าเป็นสติกเกอร์ เดี๋ยวเราจะแปะจริงๆเลย แปะท้ายคลิป และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าปอยไว้นิดนึงว่ายังมีอีกหลายไดโนเสาร์นะที่พี่ไปเล่นมา เออรอติดตามนะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เธอดาอุ้ย อุ้ย อุ้ยเพื่อนๆ อ่าเป็นแบบนี้ไปเลยอ่าโอ้อ่ะโดนน้ำมาแล้วเขาให้กดไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะ ดูกัน เธอดะ เออมันไม่ติดอ่ะ เธอเธอเธอ พี่แกะขาดตั้งแต่แรกแล้วอะ